วันนี้อยู่ที่กระซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะครับ บริเวณหลุม เก้า คอร์ส A นั่นเอง ซึ่งผู้ที่ตีผิดพลาดมาทางบริเวณขวาของกรีนเนี่ยจะพบกับอุปสรรคแบบนี้ครับ ซึ่งยากแน่นอนเพราะว่าจากตรงนี้ไปจนถึงธง ซึ่งวันนี้ธงบังเอิญปักเบียดทางขวาด้วยทำให้พื้นที่เล่นเนี่ยยิ่งมีน้อยลงอีกนะครับ และแน่นอนว่าคนที่เคยมาตีที่นี่จะมักจะรู้แล้วว่าช็อตขึ้นช็อตสองเนี่ยเป็นการตีขึ้นเขา ซึ่งหมายความว่าบริเวณหลังกรีนสูงกว่าหน้ากรีนอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นให้ลูก release เข้าไปกลิ้งๆเข้าไป ต้องเผื่อลายให้ดีมากๆ และน้ำหนักต้องเป๊ะสุดๆ แต่นักกอล์ฟอาชีพครับจะมีวิธีหนึ่งเสมอก็คือ โยนจี้เข้าหาธง ตกหยุดไวๆ ด้วยระยะขนาดนี้ครับประมาณ ยี่สิบ หลา หรือ ยี่สิบห้า หลาถึงธงเนี่ยเขาสามารถ control spin ได้ทำให้ลูกมีการเรียกว่า spin รอบถึงพอที่จะหยุดบริเวณใกล้ธงได้นะครับ แต่วิธีการก็มีอยู่เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นลูกแบบนี้ได้เหมือนกันทุกคนไม่ใช่แค่นักกอล์ฟอาชีพเดียวก็ทำได้ นักกอล์ฟอย่างเราๆก็ทำได้เช่นกันนะครับ trick มีอยู่อย่างนี้ครับ สมมุติว่าลูกอยู่ที่ลายอะไรก็ตามที่สามารถพอที่จะสอดเหล็กได้ง่าย ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ สอดเหล็กได้ง่าย ไม่ใช่ว่าลูกอยู่ลายแบบ tight ๆเราจะเล่นวิธีนี้ขอให้ลืมไปก่อน สมมุติว่าลูกนี่ลายที่สามารถสอดเหล็กได้นะครับ ให้เล่นโดยวิธีการกล้าที่จะเปิดหน้าเหล็กก่อนอันดับแรก หน้าเหล็กมีองศาสมมติว่าในมือผมมี หกสิบ องศาอยู่ เปิดออกมาอาจจะเป็น หกสิบสี่ หรือ หกสิบห้า ก็ตาม หนึ่ง กล้าเปิดหน้าเหล็กเล่น โดยไม่ต้องกลัวว่าจะลอดลูกหรือทำให้ลูกโด่งเกินไปนะครับ อยู่ที่การฝึกซ้อมควบคุมน้ำหนักและระยะนั่นเอง สอง กล้าที่จะลากเหล็กขึ้นมาในแนวขนาน ไม่ใช่ในแนวชันด้วยนะ นี่อาจจะเป็นเทคนิคเทคนิคที่ต่างจากตำราเล็กน้อย ขนานพื้นโลกครับ ขนานพื้นโลกอย่างนี้ ไม่ต้องลากชันหักขึ้นมาแบบนี้ ขนานพื้นโลก และลงเหล็กให้มือนำหน้าไม้เสมอ ลักษณะนี้ มือนำหน้าไม้เสมอนะครับ ถ้าเกิดไม้นำหน้ามือจะเป็นแบบนี้ มือนำหน้าไม้เสมออย่างนี้ แล้วเทิร์นโต๊ะหาเป้าหมายครับ ทริคแค่นี้สั้นๆเอง ลองทำดูว่าคุณจะได้ผลลัพธ์แบบนี้หรือเปล่านะครับ ลองทำดูแต่ว่าที่สำคัญก็คือเรื่องของการฝึกระยะในการให้ เช่น สิบห้า หลา ยี่สิบ หลา ตกตรงจุดนั้นน่ะ เราต้องลากขึ้นที่บอกขนานกับพื้นเนี่ย ลากขึ้นมาแขนซ้ายชี้ไปที่กี่นาฬิกา อยู่ที่การฝึกล้วนๆครับ แล้วการสปินมากสปินน้อยอยู่ที่ความเร็วของการเทิร์นตัวหาเป้าหมาย เท่านั้นเองครับ คุณก็สามารถเล่นลูกสปินในระยะประมาณนี้ได้อย่างง่ายๆแล้วแบบโปรมืออาชีพเลยครับ